สวัสดีครับทุกคนผมนนท์ We Are PILOTS นะครับ คลิปนี้วันนี้เราจะมาจัดสตูดิโอใหม่ที่ระยองนะครับ ซึ่งก็นี่เลยฮะ ผมยังไม่ได้จัดอะไรเลยคอมอะไรวางอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู time lapse การจัดแล้วก็ดูตอนที่เสร็จแล้วกันเลย เอาละครับ เสร็จแล้วทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้มานะฮะภายในแค่ ไม่กี่นาทีเองนะทุกคนเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ประมาณสัก10 นาทีได้มั้ง แต่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลย และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป ผมขอทำการปิดไฟ มืดตึ๊ดตือไม่มีใครเห็นอะไรเลย แต่ทุกคนจะได้อึ้งนะครับ นี่เทเด นี่คือไฟสีๆของเราเดี๋ยวนะ ผมต้องเปลี่ยนโหมดอันนึงอะ มันทำยังไงวะ นี่ได้ละได้ละ กว่าจะได้นี่ลืมเซตไม่ได้เซตนานแล้วก็เลยจำไม่ได้ว่าทำยังไง นี่ ทุกคนไฟเปลี่ยนสีได้ เย้ yes ในที่สุด สตูดิโอที่ระยองเราก็เสร็จภายในแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องซึ่งแสงเปลี่ยนสีได้ ว่ายน้ำ <laughs> เฮ้ย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะฮะวันที่ 4 มกราคม 2563เอ้ย2564 นะครับ 4 มกราคม 2564 เนาะวันนี้เราจะทำการไลฟ์สดนะครับ ตอนประมาณค่ำๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะกำหนดเวลาไปอีกทีนึงว่าจะไลฟ์สดกี่โมงนะครับ เจอกันวันนี้ตอนค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ สว่างทั่วห้องเลย อันนี้เปิดไฟจริงๆนะครับ เปิดไฟจากข้างบน ปิ้งปิ้ง <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย